เชิญหมายเลข B022
อุ๊ย ถึงคิวแล้ว รอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปพบคุณหมอก่อนนะ
ได้เลยจ้า
นั่นว่าที่คุณพ่อหรือเปล่าคะ ดีมากเลยค่ะที่มาด้วยกัน เชิญพบคุณหมอพร้อมๆกันได้เลยค่ะ การฝากครรภ์ครั้งแรก ว่าที่คุณแม่และว่าที่คุณพ่อควรมาพบแพทย์พร้อมกัน เพราะมีความสำคัญต่อการประเมิน และดูแลสุขภาพของลูกน้อยในครรภ์ได้ค่ะ ทำไมควรมาฝากครรภ์ครั้งแรกพร้อมกันทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ขั้นตอนแรก คุณหมอจะซักถามประวัติของทั้งคุณแม่และคุณพ่อ เพื่อประเมินความเสี่ยงโรคทางพันธุกรรม ต่อมาคุณหมออาจจะทำการตรวจเลือด เพื่อคัดกรองโรคที่อาจถ่ายทอดไปสู่ทารกในครรภ์และหาวิธีป้องกันได้แต่เนิ่นๆ และข้อสุดท้าย ยิ่งคุณพ่อทราบข้อมูลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มากเท่าไหร่ ก็จะช่วยให้คุณพ่อสามารถดูแลคุณแม่ให้ตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัย และมีความสุขตลอด 9 เดือนนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 256 5274 หรือ 02 256 5282 โดยสามารถใช้บริการได้ที่คลินิกฝากครรภ์อาคารภปรชั้น 10 อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนฉบับจริง และประวัติฝากครรภ์หากเคยฝากครรภ์มาก่อนมาด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเจ้าตัวน้อยในครรภ์คุณแม่และคุณพ่อ อย่าลืมจูงมือกันมาฝากครรภ์ในครั้งแรกนะคะ